สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ วันนี้ค่ะวันเสาร์นะคะ เสาร์ตอนเย็น5 โมงแล้วค่ะโอ้ยเก็บของพะรุงพะรังค่ะ จะออกไปหานอนข้างนอกนะคะ จะไปว่ายน้ำเกลือค่ะ ว่ายน้ำอุ่นนะคะ ไปแช่น้ำแล้วก็ไปหาที่จอดรถบ้านนอนกันสองคนค่ะ หนีลูกหนีแมวเที่ยวนะคะ นี่รถของเรายังจอดอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ที่ขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้สร้างอะไรเนาะเราก็เลยขอใช้งานก่อนนะคะ เขาอนุญาตให้ใช้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะหลังบ้านเปิ้ลก็ไม่มีใครทำตัดหญ้านะคะ เพราะเจ้าของเขายังไม่ได้มา เขาเป็นบริษัทนะคะ ทุกคนเขายังไม่ได้มาสร้างอะไรเนาะโอเคค่ะรถเราก็ยังจอดอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถกันค่ะ ไปค่ะ ขึ้นรถกันค่ะทุกคนอันตรันแทนรถก็ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของพะรุงพะรัง กระเป๋านี้เอาไปว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมมาเลย พอไปถึงปุ๊บเราก็ถือกระเป๋าลงไปเลยค่ะ กระเป๋าเปิ้ลไม่สวย อันนี้ค่ะ กระเป๋าว่ายน้ำนะคะทุกคน ไปถึงแล้วก็เดินถือกระเป๋าไปว่ายน้ำเลย มีพวกสบู่ยาสีฟันครีมแปรงอาบน้ำของอาบน้ำแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ผ้าขนหนูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสามีเปิ้ลมาค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> How นี้อลิส
Magst du Video oder was?
Yes.
Honey?
<laughs> เจอคน aggressive อย่าไปชน ไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ออกเดินทางได้ค่ะทุกคน ไปแล้ว Wie lange fahren wir Schatz?
จอดแวะซื้อของก่อนค่ะ หาของไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน
ไปค่ะทุกคนเริ่มเดินทางแล้วนะคะ ซื้อของเสร็จก็ขับรถไปนะคะ น่าจะประมาณ 45 นาที หรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีแสงแดดอ่อนๆนะคะทุกคน คือเมืองเขาน่าอยู่นะคะ ประเทศเยอรมันดูเนี่ย พอออกมาจากนอกเมืองก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะ ตลอดทางเลยนะคะทุกคน คือแบบบรรยากาศมันดีมากค่ะ นี่ก็คือมาถึงแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับคนที่จะมาว่ายน้ำนะคะ มาว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเป็นน้ำอุ่นน้ำเกลือแล้วก็มาทำซาวน่านะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถแคมปิ้งนะคะทุกคนนี่ลงไปจ่ายเงินนะคะ ก็ประมาณ คันละ 20 ยูโรค่ะทุกคนก็ประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ต่อคืนค่ะ นี่สามีเปิ้ลก็เข้าไปติดต่อนะคะ ก็จะ เข้าไปติดต่อแล้วก็เขาก็จะบอกว่าให้เราไปจอดตรงเลขที่เท่าไหร่เขาจะมีตัวเลขที่พื้นไว้นะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นพวกรถบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีอายุนะคะ ที่นี่เขามาว่ายน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะมานอนแล้วตื่นไปว่ายน้ำทั้งวันอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนแช่น้ำทำซาวน่าคือมาแบบว่า มาชิลกันที่นี่ค่ะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ ก็จะมีสระน้ำมีบ้านพักเป็นหลังด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถบ้านทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะเต็มตลอดเลยนะคะทุกคนคือมัน ว่ายน้ำเสร็จก็กลับมาเดินกลับมานอนเลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันดี นี่ของเปิ้ลก็หมายเลข18นะคะ หน้าต่างค่ะ <laughs> ต้องเอาอันนี้ลงก่อน อันนี้มักมิส อย่าดังแค่ ปิดแล้ว จอดถึงปุ๊บปิดหน้าต่างปั๊บ ถึงแล้วค่ะ ต้องรีบไปว่ายน้ำมาเย็นนะ จอดรถไว้ข้างหลังนู่น แล้วก็เดินไปประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปว่ายน้ำแล้วก็แช่น้ำอุ่นก่อนนะทุกคน สามีเปิ้ลเขาปวดเมื่อยปวดอะไรไปหมดก็ไม่รู้
Verrückt, verrückt.
นี่ค่ะเขาก็จะจอดกันไว้อย่างนี้เนาะ คืนละ 20 ยูโรค่ะ ก็ประมาณ 700 กว่าบาท
So.
Was machen wir heute?
Wir gehen ins Thermalbad.
หน้าแดงนะคะ หน้าร้อนแล้วหน้าสามีจะแดงๆ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีป้ายบอกเนาะ นี่สระว่ายน้ำก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่ เป็นน้ำอุ่นน้ำเกลือโอ้ยคือเลิศมากเลยนะคะทุกคน เราก็ต้องจ่ายค่าเข้าในสระว่ายน้ำอีกเนาะ
Unser Abendessen.
เอาเป็นเอเซน
Hm.
อาหารเย็นของเราค่ะ เป็ดเอ็นเจ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถบ้านนะคะ แล้วก็เดินมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำ คือบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน มากับฝรั่งน้อย ฝรั่ง โอ้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนออกมาฮันนีมูนกันสองคนเนาะฮันนี่เนาะ Machen wir einen Honeymoon. Schatz, ich möchte Ente essen. อยากกินเป็ด ถึงแล้ว เข้ามาเปลี่ยนชุดแล้วค่ะทุกคนนี่ เปลี่ยนชุดแล้วก็จะออกไปสู้รบ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ คนละ 25 ยูโรนะคะ ก็ 800 กว่าบาท เสร็จแล้วค่ะทุกคน 4 ทุ่มค่ะ นี่ร้านอาหารนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ ร้านกาแฟนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเข้าไปข้างในก็จะกว้างใหญ่ไพศาลนะคะนี่ค่ะสองคนเรา คนยังอยู่นะคะ 4 ทุ่มแล้ว ทางเดินกลับค่ะ นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ กลับทางนี้ มืดๆหน่อย Schatz, was ist das?
Hm?
Was ist das?
Hundefutter.
<laughs> อาหารหมานู่นค่ะ แคมปิ้งของเรานี่ค่ะ ไฟเขาก็จะสวยค่ะ นี่สระว่ายน้ำค่ะทุกคนสระน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลืออุ่นๆโอ้ยเลิศมาก เป็นการบำบัดได้ดีมากเลยค่ะตรงนี้เสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวที่รถกันค่ะนู่นค่ะสระว่ายน้ำค่ะ เงียบมากเลยนะคะที่นี่ นอนกันหมดแล้วมั้งคะเนี่ยเงียบเงียบโอ้ถึงบ้านแล้วฮะ Licht an อ๋อถึงรถแล้วค่ะ พักผ่อนแล้ว มาถึงชุดมาค่ะ สามีเปิ้ลหิวน้ำค่ะโอ้ย Ich auch.
Natürlich, mein Schatz.
นี่ค่ะ Wie heißt das nochmal?
Aperol Spritz.
Brist. ปิโต้โอ้ชนชน Fertig.
Vielen Dank, vielen Dank.
Danke. Und bitte probier's mal เนี่ย Langsam. <laughs> Gut.
Gut.
Aber wir haben noch nicht ausgemacht.
Ja, ich weiß.
Ja. Three. Prost. Oh, kannst du mir bitte helfen?
Hm?
มาค่ะ ดูสภาพอาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่น เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะนอนแล้วค่ะ เราขึ้นเตียงนอนแล้วค่ะทุกคน ตื่นมาทำกับข้าวแล้วค่ะ เบิ้งตู้เพิ่น โอ้ย โห Was kochst du, Schatz?
Eingeschnittene Klöße.
<laughs> มันฝรั่งต้มอันนี้นะคะ มันเป็นคล้ายๆแป้งมันฝรั่งเนาะ แล้วก็เอามาต้ม ต้มเสร็จเขากินกับอาหารเขา ถ้ามันเหลือปุ๊บเขาก็จะเอามาทอดนะคะ ทอดกรอบๆ แล้วก็เอาใส่ไข่นะคะทุกคน ทอดใส่ไข่ ทอดให้กรอบๆ แล้วทอดมันก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ไข่ ต้นยังไม่ตื่นนะคะ กลัวหิวนะ ตรงคือหาของ คักขนาด สิ่งที่เปิ้ลต้องทำก็คือทำความสะอาดหลังจากนี้ โอ้ คนอื่นเขาทำอะไรกันอยู่เชียว ครบแต่เช้าเลยบ้านนี้
Du sagst nicht kalt, dann denke ich mir, oh Scheiße, nicht kalt.
มาดู
Müssen wir ein wenig üben, wenig Hochdeutsch zu reden.
ดูนะต้องดู ชงกาแฟชงกาแฟ ฝรั่งชงกาแฟ กินแบบนี้ค่ะ อยู่บ้านกินเป็นเครื่องชงกาแฟอยู่นี่ กินง่ายๆเนาะที่รักเนาะ มีฝรั่งมาแอบดูพวกเรา ว่าเราทำอะไร โอ้เหลืองกรอบ ทอดกรอบๆพอทอดเสร็จนะคะเราก็จะเอาไข่ที่เราตีกับไข่ ใส่พริกไทยแล้วก็ใส่เกลือนะคะราดลงไป ว้าว กาแฟเสร็จละ โอ้ Bei mir ist nicht so viel durch. Wie zu Hause, ne? Deine Küche. ไข่ทิ้งเข้าไปแล้วเอาไข่ทิ้งเข้าไปแล้ว ราดไข่ลงไปแล้วค่ะ อาหารโปรดเขา อาหารโปรดสามีเปิ้ลนะคะ
Mit das beste Essen in Deutschland.
<laughs> นั่นไง
Eingeschnittene Klöße.
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเราเราออกไปข้างนอกเราก็จะต้มมาม่าอะไรกินใช่ไหมคะ ถ้าเป็นฝรั่งอันเนี้ย เวลาออกค่ายออกอะไรเงี้ยค่ะ เขากับพ่อเขาสามีเปิ้ลกับพ่อเขาชอบทำกินกันนะคะ ง่ายๆเนาะ ห่อของเหลือๆจากตู้เย็นไปแล้วก็เอาไปทอดใส่ไข่เงี้ยค่ะทุกคน แบบนั้นแหละ ของเราก็ต้มมาม่าใส่ไข่เนาะ คล้ายๆกัน ว้าว Wie schau aus? Schmeckt dir?
Natürlich.
<laughs> อร่อยไหม
Warum nicht?
<laughs> หาของยากยาก Guten Appetit Appetit
Dankeschön.
Appetit ไปแล้วถือไปกินแล้วไปดูหนังกินข้าวแล้ว ไปแล้วค่ะ เออเคลียร์โต๊ะเคลียร์อะไรดีๆเด้อ Test อันนี้ test
Mm.
<laughs> Dann lass dich schmeckt.
Lass es dir schmecken.
Lass ich dir schmecken.
Auf jeden Fall.
<laughs> ส่วนตัวเรายังอยู่บนที่นอนนะ คนนู้น อากาศยังดีอยู่ทุกคนนอนก่อน อากาศเย็นๆนะ
จากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเปิ้ลแล้วนะคะทุกคน ตื่นมา เปิ้ลยังไม่กินข้าวเช้านะคะเปิ้ลจะกินตอนเที่ยงนะคะ สามีเปิ้ลหิวก่อนเขาก็เลยทำกินคนเดียวค่ะทุกคน พอเขาเอาขยะไปทิ้งปุ๊บเปิ้ลก็เริ่มเก็บสิ่งที่เขาทำไว้ที่ระเนระนาดค่ะ ในครัวนะคะ เก็บเช็ดล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วของเปิ้ลค่อย กินทีหลังนะคะ เพราะว่าเปิ้ลทำ IF นะคะทุกคน นู่นค่ะ ก็เช็ดไปล้างไปอะไรไป สามีเปิ้ลก็นั่งชิลๆค่ะทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็นั่งดูนู่นนั่นนี่ อีกสักพักหนึ่งเราค่อยกลับบ้านนะคะ ทุกคนจะไปหาพ่อต่อนะคะ นี่นะคะทุกคนเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะทุกคน <laughs> มาก็ต้องมาล้างจานนะคะ แต่ว่ามันก็สะดวกดีนะคะ สามีเปิ้ลเขาทำแบบว่าเวลาทำกับข้าวนี่โอ้ใช้อุปกรณ์ครบทุกอย่างค่ะ นู่นค่ะเปิ้ลก็เปิดหน้าต่างนะคะ ให้ลมมันระบายเห็นไหมทุกคนบรรยากาศคือเลิศมากเนาะเปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็ มองเห็นวิวสวยๆนะคะ แล้วก็ยืนล้างจาน <laughs> เก็บจานเช็ดจานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็ฟินดีไปอีกแบบนึงนะคะ เหมือนเราไปเข้าค่ายอะไรประมาณนั้นอะความรู้สึกแบบนั้นนะคะทุกคน แต่ว่ามันสะดวกกว่าเยอะนะคะ โดยที่ทุกอย่างเป็นของเรานะคะ มันเป็นอยู่ในบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มีน้ำ มีก๊อกน้ำ มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ อันนี้ล้างจานก็ล้างน้ำอุ่นด้วยนะคะ <laughs> สามีเปิ้ลเขาเรียกเปิ้ล <laughs> ก็เลยหันไปจุ๊บให้หนึ่งทีนะคะ ทำกับข้าวเสร็จก็ยังดีนะคะ ว่าเขาก็ยังทำกับข้าวเองได้เนาะ เขาทำกับข้าวเก่งค่ะ สามีเปิ้ล เปิ้ลก็จะเป็นคนแบบช่วยเก็บช่วยอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวนี้เปิ้ลทำกับข้าวให้เขาเยอะขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่าสามีเปิ้ลไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่ค่ะ ก็ล้างไปเรื่อยๆอยู่เงี้ยค่ะทุกคน เอาจนสุดๆ ล้างจนเนียบเลย <laughs> ล้างเสร็จแล้วก็แช่ โอ้ย แล้วก็เช็ด แล้วก็เก็บเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ พอล้างจานเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเช็ดเตาแก๊ส เช็ด ทุกอย่างนะคะ ให้คือแบบว่าจับไปมันไม่มันเลยนะคะ ให้เช็ดแบบ เวลาเราวางโทรศัพท์วางอะไรบนนี้มันก็จะได้ไม่สกปรกนะคะทุกคน ก็คือเช็ดตรงนี้ให้เนียบเลยนะคะ เปิ้ลจะไม่ปล่อยให้น้ำมันแบบว่าติดอยู่ตรงที่ซิงค์ล้างจานนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคราบนะคะ ก็คือต้องเช็ดออกปุ๊บ พอเราเช็ดแห้งนะคะ มันก็จะใสเงาวับเลยค่ะทุกคน มันก็จะดูสะอาดเวลาใครแบบขึ้นมาบนรถเราหรือว่าเรามองรถเราเองเนี่ยมันก็จะสะอาดนะคะ จริงๆรถบ้านเนี่ยสะอาดกว่าบ้านที่เปิ้ลอยู่อีกนะคะ <laughs> บ้านเปิ้ลนี่ก็ยังไม่สะอาดเท่ารถบ้านนะคะ เพราะว่ารถบ้านมันคันเล็กเนาะ มันก็ยังทำง่ายกว่าทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่มันก็มีความสุขไปอีกแบบนึงค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกเขียวขจีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เช็ดขอบกระจกเช็ดอะไร เพราะสามีเปิ้ลทอดนี่กระเด็นไปหมดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ สะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะทุกคน
ออกเดินทาง
เตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วอุ้ยอันนี้
Hm?
Ich kann das nicht. โอ้ยเรื่อง system ของเปิ้ลเนี่ย โอ้ ฝนตกฝนตกโอ้ เกงกระโปรงเปิด
บ๊ายบาย พร้อมแล้วค่ะ เดินทางกลับบ้านค่ะทุกคนฝนปรอยๆนะคะ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆนิดหน่อยค่ะทุกคนแล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเปิ้ลจะพาไปกินข้าวกับพ่อนะคะ ทุกคนสามีเปิ้ลชี้ให้ดูเป็ดดูไก่ดูนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ <laughs> พอได้ออกมาเที่ยวเราก็มีความสุขกันนะคะ ทุกคนมันก็ได้มาชาร์จแบตชาร์จพลังกันนะคะ แล้วก็พร้อมกลับไปเติมพลังให้คนที่บ้านเราที่ครอบครัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือลูกหรือแม่ของสามีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน